พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ใครๆก็ชอบสโคนนะครับ สโคนที่พลนำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับ เราทานเนื้อสโคนเฉยๆก็อร่อยแล้วครับ เพราะว่าหอมด้วยกลิ่นของเลมอนมากับเนื้อบลูเบอร์รี่ฉ่ำๆ เราจะทำเลมอนบลูเบอร์รี่สโคนกันครับ ในการทำสโคนนะครับ เราจะตีกับเครื่องผสมแป้งก็ได้นะครับ แต่วิธีที่พลคิดว่าง่ายที่สุดก็คือใช้เครื่องบดสับนะครับ เราจะใส่ส่วนประกอบของแห้งลงไปก่อน ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ผงฟูครับผม เบกกิ้งโซดาเกลือครับผม และก็น้ำตาลทราย สิ่งที่พลจะทำก็คือเราจะเดินเครื่องก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการร่อนแป้งนะครับ เพื่อให้ส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยกระจายทั่วกันดีครับ ส่วนประกอบกระจายทั่วกันดีแล้วนะครับ เราจะใส่เนย เนยเนี่ยเราควรจะหั่นเป็นก้อนเล็กๆนะครับ เพราะว่าทำงานง่ายกว่าครับ เนยนี่เป็นเนยเย็นนะครับ เนยจืดเราใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็เดินเครื่องครับ ใช้ได้แล้วครับ เขาจะมีลักษณะเนื้อเป็นเหมือน crumble หน่อยลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ส่วนประกอบของเหลวนะครับ ซึ่งได้แก่ไข่ไก่นะครับวิปปิ้งครีมและน้ำรสเลมอน mix ชนิดเข้มข้นนะครับซันควิกเลมอนนั่นเองครับ เราจะใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะเลย เราก็ได้รสเลมอนที่เข้มข้นแล้ว เพราะว่าเขาเป็น concentrate นะครับ ปกติถ้าเกิดเราใช้ดื่มเนี่ยเราก็ผสม 9 เท่า ในการที่เราเอามาทำขนมเนี่ยครับ จึงทำให้เราสามารถควบคุมความเข้มข้นของรสชาติเลมอนได้อย่างง่ายดายนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีกว่าที่ว่าเราจะไปใช้เลมอนสด ซึ่งอาจจะคุมได้ยากนะครับตีส่วนประกอบให้เข้ากันนะครับ เข้ากันดีแล้วนะครับ เดินเครื่องครับ ใส่ของเหลวลงไปครับ พอเขาจับตัวกันได้ดีนะครับ เราก็หยุดเดินเครื่องได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะใส่บลูเบอร์รี่ลงไปด้วยนะครับ แต่วันนี้เราใช้บลูเบอร์รี่สด ดังนั้นเราจะไม่ปั่นนะครับ แต่เราจะมานวดให้เข้ากันข้างนอกครับ ส่วนประกอบนะครับเข้ากันได้ดีแล้วนะฮะ ส่วนต่อมาเนี่ยเราต้องใช้แป้งนวลโรยลงไปบริเวณที่เราจะทำงานนะครับนำเจ้าตัวสโคนเนี่ยครับลงไปครับ ให้มั่นใจว่าเราจับแล้วจะไม่ติดนะครับ ใช้มือค่อยๆฟอร์มสโคนนะครับ ให้เป็นก้อนกลมครับ เราจะใช้เวลาในการอบไม่นานครับผมแค่ 15 นาทีเท่านั้นครับ 15 นาทีแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนมากเวลาที่เขารับประทานนะครับ อุณหภูมิห้องก็ได้หรือทานอุ่นๆก็ได้นะครับ หลายๆคนจะชอบเสิร์ฟกับวิปครีมสูตรนี้ไม่จำเป็นครับ เพราะว่ารสชาติเนี่ยกลมกล่อมอยู่ในตัวแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าด้วยไอซิ่งง่ายๆนะครับ ซึ่งมีส่วนประกอบหลักๆเนี่ยเพียงแค่ 2 อย่างเอง นั่นก็คือน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็น้ำเลมอน mix ชนิดเข้มข้นของ Sunquick ครับ สูตรไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เรามีน้ำตาลไอซิ่งนะครับ เราใส่น้ำเลมอน mix ลงไปนะครับ ประมาณ 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็ลองคนดูครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะปรับความเข้มข้นของเขาด้วยน้ำเปล่าครับ ค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดนะครับ เอาละครับ เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยไหลเป็นเส้นๆแบบนี้ใช้ได้แล้วครับ เราต้องรีบทำงานนะครับ เพราะว่าเขาจะแห้งเร็วมาก ง่ายๆเท่านี้เลยครับ สดชื่นด้วยกลิ่นหอมและก็รสชาติของเลมอนนะครับ มาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำของบลูเบอร์รี่นะครับ ลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ